สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิเว้าพระประจำวันศุกร์นะคะ พระปางรำพึง สิเป็นในลักษณะนี้ค่ะ ได้แล้วนะคะ นี่พระปางรำพึงค่ะ ลักษณะของคนรำพึงก็สิประมาณนี้ ประวัติภายหลังที่ตรัสรู้ได้ไม่นาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงประทับอยู่ใต้ ซึ่งประทับอยู่ใต้ร่มไทร ได้ทรงรำพึงถึงธรรมที่ได้ตรัสรู้ ว่าเป็นธรรมที่ละเอียดยากแก่การเข้าใจ รู้สึกอ่อนพระทัยที่จะนำออกโปรดสัตว์ แต่พระองค์เห็นว่าสรรพสัตว์มีภูมิต่างกัน จึงทรงพระดำริจะแสดงธรรมตามภูมิชั้นของปัญญาสรรพสัตว์นั้นๆ อย่าลืมว่าเพิ่นสอน อ่า เทิงเทวดาและมนุษย์มารพรหมทั้งหลายเพิ่นสอนเบิดทุกอย่างค่ะ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เว้น อ่า ทิศมงคล ทิศตะวันออก เว้นทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สีมงคล สีชมพู ส่วนสีบริวาร พวกเครื่องเรือน เครื่องประดับเป็นสีฟ้า เว้นสีเทา สีควันบุหรี่ วันมงคล วันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัสบดี เว้นวันพุธกลางคืน สวดพระคาถา ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวด วาโทโนอะมะมะวา ยี่สิบเอ็ดจบเด้อค่ะเด้อ วาโท ทอทง วาโทโน อะมะมะวา อยากมีคติธรรมอีกอันหนึ่งให้ฟังเด้อค่ะเด้อ ไม่ใช่พรหมลิขิตมาขีดให้เราดีหรือไม่ดี ชั่วบ้าง แต่การกระทำของเราขีดตัวเราเอง ขีดดีก็ได้ดี ขีดชั่วก็ได้ชั่ว ฟังอีกเถื่อ ไม่ใช่พรหมลิขิตมาขีดให้เราดีบ้างชั่วบ้าง แต่การกระทำของตัวเราเองเด้ที่เฮ็ดให้เราชั่วหรือดี บ่พรหมลิขิตเกิดจากตัวเราว่าเราสิรักดีหรือรักชั่ว มื้อนี้ก็หลังจากที่เพิ่นตรัสรู้แล้วหั้นล่ะ ตรัสรู้ก็อริยสัจสี่หั้นล่ะ แต่การที่สอนธรรมะเพิ่นนี่ คนเข้าใจยาก สิบอกว่ามันเข้าใจยากอีหลี เอ้า ตั้งแต่สองพันห้าร้อยกว่าปีมาแล้ว มีไผเข้าใจ ยังบ่ทันเข้าใจเลยเด้ แม้กระทั่งศีลห้า คนยังบ่ค่อยเข้าใจ อ่า ขนาดว่าข้อหนึ่งบ่ฆ่าสัตว์ ข้อสองบ่ลักทรัพย์ ข้อสามบ่ประพฤติผิดในกาม ข้อสี่บ่พูดเท็จ ข้อห้าสุรามึนเมา คนยังบ่เข้าใจพอปานใดเดะ การที่รับ รับ การที่รักษาศีลห้านี่ มันเป็นนิจศีล เราบ่ต้องรับทุกมื้อ เพราะเราไปอยู่บ้านเราก็สามารถ รักษาศีลห้าได้ เพราะว่าศีลห้าคือ คนเป็น ศีลห้าคือของคนปกติเดะ เราอย่าไปคิดเครียดว่ากูรักษาศีลห้าบ่แม่นเดะ ศีลห้าคือคนปกติ หนึ่ง บ่ไปฆ่าสัตว์ บ่ไปสำมะเลเทเมา บ่ไปฆ่าคน บ่ไปนั่น สอง บ่ไปลักทรัพย์ ถ้าคนผิดปกติก็ต้องลักทรัพย์ ถ้าคนดี ถ้าคนปกติก็บ่ต้องลักทรัพย์ไผ คือทำมาหากินแบบสุจริต บ่ประพฤติผิดในกาม บ้านเราเอิ้นผัวเดียวเมียเดียว บ่ อ่า พูดเท็จ คนเราโดยมากสิพูดเท็จ พูดยัก พูดส่อเสียด พูดให้คนหลงเชื่อ พูดให้คน บ้านเราเอิ้นว่า พูดจนว่าให้คนหลงเชื่อนะ เขาเอิ้นว่าหลอกลวง แล้วก็บ่มีไผเฮ็ดได้จักคนเลย ทุกคนต้องมีการตั๋ว บางครั้งตั๋วเพื่อว่าให้มันดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเนาะ การตั๋วยกให้คนดีขึ้น คล้ายคล้ายผัวเมียกันจั่งซี้ ผู้นั้นไปมีผู้ใหม่อาจสิบอกว่าบ่ได้ไป เออ เขาเอิ้นว่าตั๋วเพื่อว่าให้มันเรื่องระงับ แต่สุดท้ายแล้วการโกหกบ่มีอันดีจักอย่าง สักมื้อหนึ่งมันก็ต้องบ่ดี การกินเหล้ามันก็บ่ดี บัดทีนี้ตรัสรู้ของเพิ่นนี่คือเอามรรคแปดนี่ล่ะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ หาเหตุแห่งทุกข์ ดับทุกข์ โดยมรรคแปด มรรคแปดคือหยัง ก็คือที่เว้าให้ฟังว่า หนึ่ง มรรคแปดนี่ก็หนึ่ง เกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ การพลัดพราก การพลัดพรากจากสิ่งที่รักทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ ปรารถนา ปรารถนาสิ่งใดบ่ได้สมหวังเป็นทุกข์ แล้วก็ไอ้รวมทั้งร่างกายเราบ่แข็งแรงอิหยังเป็นทุกข์เบิดเดะ ตราบใดที่ยังเอาชนะความคิดดีหรือความชั่วบ่ได้ เราสิได้เป็นทุกข์ตลอดเลยเดะ เออ อันนี้คือข้อหนึ่ง ข้อที่สอง ดำริชอบ ก็หมายถึงว่า อ่า บ่ต้องโกรธ บ่ต้องโกรธ บ่ต้องเกลียด และบ่ต้องเบียดเบียนไผ เออ ข้อที่สาม วาจาชอบ บ่พูดส่อเสียด บ่พูดใส่ร้าย บ่พูดคำหยาบคาย ข้อที่สี่ก็กระทำชอบ หมายถึงบ่ฆ่าสัตว์ บ่ลักทรัพย์ บ่ประพฤติผิดในกาม ข้อห้าก็เลี้ยงชีพชอบ หั้นเป็นข้าราชการโดยมากมันสิอยู่ในพวกทำงานเดะ ข้าราชการก็บ่ต้องทุจริต บ่ต้องหลงระเริงในอำนาจวาสนา แล้วก็ความเพียรชอบนี่ก็หมายถึงว่าการทำงานอันใดที่บ่ดี เราบ่ต้องเฮ็ด ถ้าเราเฮ็ดดี เราต้องให้ดีขึ้นไปเรื่อยเรื่อย แล้วก็มีการระลึกชอบสติ คือเรามีสติ เราสิเฮ็ดอิหยังให้เราสติ ให้เรามีสติ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ สมาธิชอบ ให้เรารู้จักหยุดคิด ค่ะ ก็มีแค่นี้ หยุดคิดในเจ้าของจักนิดหนึ่งว่า ระลึกถึงความที่ว่าเราเฮ็ดดีหรือเฮ็ดบ่ดี อ่า สมมุติว่าเราโดนคนนินทา เราก็คิดว่า เอ๊ะ กูเฮ็ดจั่งใดให้เขานินทา แต่ว่ายังบ่ทันไปโกรธเลยเดะ ต้องมาคิดเบิ่ง เราคิดว่าให้เบิ่งเจ้าของก่อนว่าเราเฮ็ดจั่งใดเขาจั่งนินทา อืม มื้อนี้ก็มีแค่นี้ก็สิจบด้วยเท่านี้ล่ะค่ะ อย่าลืมว่าวัน อย่าลืมว่าวัน มื้อนี้เว้าถึงว่าวันศุกร์เนาะ มื้อนี้เว้าถึงว่าวันศุกร์ วันศุกร์นี่คือปาง อ่า รำพึง นี่ล่ะค่ะ ปางรำพึง สิเว้าช้าแหน่จักหน่อย เพราะว่าเราสามารถฟังได้ตลอด ปางรำพึง คาถาก็สิตั้งนะโมสามจบ วาโทนะอะมะมะวา ยี่สิบเอ็ดครั้ง วาโท วาโทโนอะมะมะวา วาโทโนอะมะมะวา ยี่สิบเอ็ดครั้ง แค่นี้ค่ะ ลงท้ายด้วยก็ศีลห้ากับมรรคแปดคือเก่า อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ค่ะ แค่นี้ค่ะ